โย สวัสดีครับคุณผู้ชมผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แจกแจงนั่นเองนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับตอนที่ สิบหก แล้วนะครับผมโอ้โหนะครับก็สัญญาครับว่าแน่นอนนะว่าจะมาทุกอาทิตย์กันนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปช่วงข่าวกันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นร้อนประเด็นฮิตในตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับแน่นอนเนาะเพลงใหม่มาแรงครับของพี่ป้างนะครับ
มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมัน
ก็มีหลายคลิปนะครับเอาไปล้อเลียนกันแต่ครับมีเพจเพจหนึ่งครับอัปโหลดคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปร้องเพลงนะครับคนมีเสน่ห์ลงบน Facebook นะครับแล้วก็ได้ทำการเหน็บแนมนะครับจิกกัดเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าคลิปเป็นยังไงครับไปชมกันเลย
มาดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินมันไม่ใช่เรื่องจริง เธอมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักเหมือนควายมองไกลๆเหมือนกระทิง ดูยิ่ง มีเสน่ห์
ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมนะก็เหน็บแนมเฮฮากันไปนะครับจนตอนนี้ครับคลิปนี้เป็น Talk of the Town มากออกข่าวมากมายครับอย่างเช่นไทยรัฐนะครับสนุก ดอท คอม อะไรเงี้ยโอ้โหและตอนนี้ครับมี อี พี สอง อี พี สองจุดห้า ด้วยนะครับก็ไปดูได้ครับก็คุณแค่ไปพิมพ์ที่หน้าค้นหา Facebook นะครับและเขียนว่าซูซูรันหกหนึ่งศูนย์นั่นเองนะครับแล้วคุณก็จะเจอคลิปทั้งประมาณ สี่ห้า คลิปเลยเนาะนะครับทาคุณแบกติวนะครับเขาชอบทำเสียงแบบนี้นะคุณผู้ชมเออตอนนี้สวัสดีครับผมแบกริวอะไรเงี้ยครับก็ไปดูได้นะครับสำหรับคลิปของเขานะครับดังพลุแตกเลยทีเดียวนะฮะก็นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าช่วงข่าวกันดีกว่านะครับวันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับเกมที่กำลังฮอตฮิตในตอนนี้ครับซึ่งยังไม่ได้เปิดในบ้านเรานะครับก็คือ Pokemon Go ครับเจอกันช่วงหน้าผมกับ News Update ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมผมตอนนี้คุณอยู่กับรายการ แจกแจงตอนนี้คุณอยู่กับช่วง New Up ตอนนี้คุณอยู่กับช่วง News Update นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาข่าวได้กันเลยดีกว่าเป็นข่าวของแน่นอนครับที่ผมพูดกันก็คือเกมฮอตสุดฮิตอย่าง Pokemon Go นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้คนไทยขวนขวายมากครับขวนขวายที่อยากจะเล่นมันแต่ปัญหาคือมันไม่ได้เปิดในไทยก่อนนะครับตอนนี้เปิดที่เอ่อนิวซีแลนด์นะครับออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาแล้ว ยู เค นะครับสี่ประเทศนั้นที่ตอนนี้ยังได้เล่นอยู่ขนาดญี่ปุ่นจีนยังไม่ได้เล่นเลยนะครับก็คนไทยครับชอบขวนขวายเนาะก็ไปเอ่อไปอะไรนะ ไปเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนภูมิภาคเป็นออสเตรเลียอะไรมากจนตอนนี้ครับทางเจ้าของเกมเนี่ยได้แบน ไอ พี ของเจ้าเกมนี้ในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอหน่อยเนาะคุณผู้ชมเนาะคนที่อยากเล่นก็รอหน่อยรอให้มันทุกอย่าง perfect ทุกอย่าง ให้ได้มียิมตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับได้เราไปล่าโปเกมอนกันนะครับแต่ตอนนี้ครับความชุลมุนวุ่นวายของเกมนี้ครับสร้างปัญหาได้มากมายเหลือเกินครับอย่างเช่นข่าวนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับมีผู้ประกาศข่าวอย่างคุณเอดิสันคอฟนะครับจากช่องข่าวช่องหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็รู้กระแสนี้ดีครับว่าโปเกมอนเนี่ยเป็นการที่คุณต้องเดินนะครับแล้วดูผ่านจอว่าเอ้ยกูอยู่ตรงไหนแล้วโปเกมอนอยู่ตรงไหนแล้วนะครับก็ได้เหน็บแนมครับก็เข้าไปในคือแบบว่าไงเนี่ยเหมือนที่ผมฉายดูอยู่เนี่ยนะครับในหน้าจอเนี่ยก็จะมีเอ่อมีผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศอยู่ใช่ไหมครับและคุณเอดิสันคอฟเนี่ยก็ได้เดินผ่านไปเฉยเลยครับดื้อๆเลยนะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้โมโหอะไรครับเป็นการเหมือนกับการเหน็บแนมอะไรอย่างนั้นนะครับการเล็กน้อยนะครับแต่ก็ทางคนพยากรณ์อากาศเนี่ยก็บอกว่าเออนะครับการเล่น Pokemon Go เนี่ยควรเล่นด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับเพราะอาจจะเดินไปที่สุ่มสี่สุ่มห้าได้เช่นไปเดินตัดหน้ากองถ่ายหนังอะไรเงี้ยครับก็ชิบหายไว้ว่าได้อุ้ยเทคนั้นกำลังถ่ายดีๆเลยจิตเคเดินผ่านเจอเลยโอ้โหเฮฮาปาร์ตี้มากตอนนี้ก็มีข่าวมากมายครับอย่างเช่นเออไปเจอศพมั่งล่ะพฤติกรรมแปลกๆนั่นเลยครับสำหรับคนเล่น Pokemon Go นะครับแล้วก็มีข่าวหนึ่งครับผมซึ่งตอนนี้นะครับการขนส่งของวอชิงตันนะครับได้ทำการโพสต์ทวิตเตอร์นะครับว่าห้ามเล่น Pokemon Go ขณะขับรถนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไอ้ Pokemon Go เนี่ยมันต้องเดินทางไกลใช่ไหมฮะ คุณต้องเดินทางไปหลายกิโลเลยแหละเพื่อไปตามหาโปเกมอนนะครับไปหาปิกาจูอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณก็ต้องเดินไปครับแต่ขี้เกียจอ่ะคุณขี้เกียจคุณก็ต้องขับรถหรือขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วปัญหาก็จึงเกิดครับเพราะว่าคุณก็ต้องดูจอคุณต้องขับรถไปด้วยซึ่งแน่นอนครับขนาดคุณแค่เอายกโทรศัพท์เนี่ยคุณก็อันตรายชิบหายวายวอดแล้วนะครับนี่คุณต้องมาดูจอของ Pokemon Go ด้วยอันตรายสัสๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะไม่แนะนำนะครับสำหรับคนต่างชาตินะครับและที่เกมตัวนี้จะมาไทยด้วยผมว่าคนไทยเนี่ย แน่นอนครับช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าเนี่ยออกข่าวแน่นอนผมรับประกันได้เลยว่าจะมีประเด็นนี้แน่นอนอย่างเช่นขับรถไปด้วยเล่น Pokemon Go ไปด้วยตอนนี้ทางวอชิงตันห้ามให้ผู้เล่นนะครับเล่นเกม Pokemon Go ขณะขับรถนั่นเองครับก็เตือนผู้ใช้ทุกคนด้วยนะครับเกมมันก็สร้างมาดีๆแล้วนะครับอย่าไปทำลายเกมนี้มันเลยนะครับเดี๋ยวเราในไทยมาแล้วก็ไปล่าปิกาจูกันนะครับโอเคเรามาข่าวท้ายกันดีกว่านะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับนี่ ตอนนี้กำลังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเฟรนช์ฟราย mcdonald นะครับซึ่งพนักงานโอ้โหผมว่ากวนตีนมากๆเลยนะครับข่าวนี้เป็นข่าวของทางต่างชาตินะครับมีพนักงานนะครับและผู้ใช้เนี่ยปกติไอ้ mcdonald เนี่ยเออจะใช้ Wi-Fi ฟรีกันใช่ไหมฮะก็ไปเล่น Wi-Fi ฟรีกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าพนักงานเนี่ยบางคนนะครับคือไอ้ mcdonald เนี่ยก็จะมีจอใช่ไหมไอ้จอเปิดโฆษณาอะไรกันนะครับแต่ปัญหาคือพนักงานคนนี้ครับในที่วิดีโอเนี่ยเขาเปิดหนังโป๊ครับเขาใช้ Wi-Fi เนี่ยในการเปิดหนังโป๊เปิดให้ผู้บริโภคนะครับผู้ที่มาเข้า mcdonald เนี่ยได้ดูกันจิตเค สุดตีนกระดิ่งแมวเลยทีเดียวนะครับโอ้โหซึ่งตอนนี้ทาง mcdonald ก็น่าจะเห็นแล้วก็น่าจะโดนพนักงานคนนี้น่าจะเออน่าจะโดนไล่ออกแล้วล่ะเนาะนะครับแล้วก็มีคลิปหนึ่งครับก็คือผู้ใช้ Wi-Fi ของทาง mcdonald นะครับได้ทำการดูใช้ Wi-Fi ของ mcdonald ในการดูหนังโป๊นั่นเองนะครับจุดคือ คือมึงเงี่ยนขนาดนั้นเลยครับถึงมึงมาดูที่สาธารณะแบบนี้ครับสุดยอดมากเออคุณแอบดูในห้องก็ได้นะครับดูห้องน้ำก็ได้นะครับนะไม่ต้องไปดูตามแม็กน้ำไอชาวบ้านเขานะครับผมบอกเลยนะครับซึ่งตอนนี้ครับทาง mcdonald ได้ประสานงานนะครับกับ อี ไอ อี นะครับ Enough is Enough นะครับเป็นเว็บไซต์ในการสอดส่องนะครับการดูสื่อลามกอนาจารนะครับที่คัดกรองมากมายเลยผมว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะ mcdonald เนี่ยน่าจะใส่รหัสผ่านใส่ password ในการเข้าใช้แล้วละครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าคุณผู้ชมเองนั่นแหละครับที่เป็นคนไปเปิดดูหนังโป๊เองนะครับจน mcdonald เนี่ยได้ทำการคัดกรองนะครับมาตรการนี้ขึ้นมาอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับนะก็อย่าไปดูหนังโป๊เลยครับเออไปเช็คเมลดู Facebook Instagram ดีกว่าเนอะโอเคครับเดี๋ยวเรามาช่วงต่อไปดีกว่าวันนี้เรามีแอปเด็ดนะครับแอปที่ตอนนี้น่าจะเป็น Talk of the Town มากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมหัวร้อนๆนะครับใครอยากจะฮอตฮิตเดี๋ยวมาดูแอปนี้กันครับเป็นแอปที่มีชื่อว่า Sleepy Pace เดี๋ยวเจอกันครับช่วงหน้าครับผม เอาละครับคุณผู้ชมผมตอนนี้คุณอยู่กับรายการ แจกแจงนั่นเองนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่วงแจกแจงแอปนั่นเองนะครับผมนอกจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นแจกแจงหนังนะครับวันนี้เรามา Review แอปกันบ้างเลยครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมพูดผิดไปนะครับชื่อแอปชื่อแอปเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Steppy Pants นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมหัวร้อนเกมหนึ่งเลยก็ได้ที่ผมและเพื่อนๆผมเองเนี่ยเล่นกันอย่างหัวร้อนอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะครับเกมนี้จะเป็นยังไงติดตามได้ในสกู๊ปเกมนี้เลยครับผมไปเชิญชมกันเลย เอาละครับตอนนี้อยู่ที่หน้าโทรศัพท์มือถือของผมแล้วครับเดี๋ยวเราจะมา Review แอป Step ที่ Pants กันนะครับซึ่งเป็นเกมที่ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งของ App Store นั่นเองนะครับของ Apple นั่นแหละนะเกมนี้เล่นไม่ยากเลยครับก็แค่คุณก็แค่เอานิ้วมาจิ้มนะครับแค่นั้นแหละครับง่ายๆมากเลยก็เนี่ยจิ้ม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 นะครับให้ผ่านด่านนะครับไอจุดสีดำเนี่ยคือจุดที่ถ้าห้ามเอาเท้าเนี่ยไปแตะนะครับถ้าว่าแตะเนี่ยก็จะ แพ้นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็มีปุ่ม checkpoint ต่างๆมากมายครับมีมีอุปสรรคนะครับต่างๆให้โดนทำลายง่ายนี่ไงตายแล้วนั่นไงครับผมซึ่งในระบบนี้ก็จะมีการแต่งตัวนะครับเอ่อสามารถจะเก็บตังค์ในเกมก็ได้หรือถ้าคุณขี้เกียจนะครับคุณก็ไปซื้อเอานะครับนะก็มีทั้งสามสิบห้าบาทห้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทอะไรแบบนี้นะครับก็มีแบบ ชุดกวนตีนกวนตีนแหละเนาะเนี่ยเช่นชุด surfboard นะครับน่ารักเชียวนะครับ ก็เนี่ยเป็นชุดเป็นแพ็กเกจอยู่นะครับก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เก็บเองดีกว่านะครับน่าเล่นกว่าเยอะเลยเนี่ยครับก็นะถ้าแตะพลาดนิดนึงเนี่ย ก็แพ้แล้วนะครับปัญหาคือเกมนี้ เล่นนานๆแล้วจะหัวร้อนครับผมบอกเลย ซึ่งระบบก็มีจะมีระบบเอ่อเป็นไฟล์ GIF นะครับเอาไว้แชร์ให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูได้นะครับผ่านทาง Facebook Twitter หรือว่าจะเซฟเข้า Camera Roll ของตัวเองก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปแชร์ผ่านทาง Facebook เอานั่นเองนะครับ นี่เป็นไงล่ะ ก็เกมนี้ครับก็ตอนนี้โหลดฟรีทาง App Store นะครับ นะซึ่งเป็นเกมที่ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ได้ top ประมาณสัก เก้าสิบ กว่าๆนะครับ แล้วก็เพื่อนผมเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าได้ไป หนึ่งร้อย กว่าๆแล้วด้วยนะครับ โคตรโฉดมากเลยทีเดียวนะครับ ใครเล่นเก่งๆเนี่ยก็เอามาแชร์เอามาให้ผมดูก็ได้นะ คอมเมนต์มาทางแฟนเพจได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีระบบเปิดนะครับ แบบยังไงอะดูโฆษณานะครับ เพื่อทำการ ปลด checkpoint แบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือพอตายเนี่ยก็ต้องโหลดแอปเอานั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับผมตามที่ได้ไปดูสกู๊ปกันนะครับก็เกมนี้สามารถโหลดฟรีนะครับ ในระบบ iOS เท่านั้นนะครับ ไม่มีใน Android นะครับ ก็ไป ลองเล่นกันได้นะครับใครอยากหัวร้อนใครอยากฮอตฮิตอะไรเงี้ยก็ไปเล่นกันได้นะครับ ผมไม่ห้ามเลยทีเดียว แล้วก็ใครได้แต้มอะไรเยอะๆเนี่ยก็แคปภาพมาส่งที่แฟนเพจกันบ้างนะเนาะนะครับ มาโชว์สถิติกันบ้างนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มี leaderboard เลยนะครับสำหรับแอปนี้นะ ก็ไปโหลดกันได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับผมสำหรับรายการ Jakejaeng ของเรานะครับ ตอนนี้คุณสามารถกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ทางผลงานต่างๆนะครับของ Teddy Pink Production ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็คือ มีกระชากหัวนะครับ ตอนนี้ตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ เตรียมตัวที่จะอัปโหลดกันเลยนะครับ ก็ติดตามได้ทาง facebook dot com slash teddypink หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็จะมี แก๊กฮาฮานะครับ แก๊กฮาฮาแก๊กตลกตลกอะไรเงี้ยครับ เป็นภาพตลกตลก แล้วก็คลิปมากมายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ ก็เนาะ ก็มีซันนี่อยากทำนะครับ เดี๋ยวก็จะมาตีบวกนักเตะกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถ่ายนะครับ แต่ตอนนี้เก็บตังค์อยู่นะครับ เตรียมตัวจะตีบวกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเจอกันอาทิตย์หน้าเนาะกับซันนี่อยากทำนะครับ โอเค ก็พูดซะเยอะแล้ววันนี้กับผมนายซันนี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับ ไม่มีอะไรมากก็นอกจากคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว